ဢေႃႈၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ပီႈၼွင်ႉၶဝ် ၵူႈၵေႃႉၵူႈတီႈၵူႈလႅၼ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ မႃးထႅင်ႈၶႃႈၼေႃႈ သွၼ်ပၼ်လိၵ်ႈတႆးၶႃႈ သွၼ်ပၼ်လၢႆလၢႆၶႃႈၼေႃႈ။ อ่าเพราะว่าพม่าหาเนาะอย่าไปลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะเนาะเพราะว่าอามตั้งสอนกำเหลวก็แชร์ไว้ใน Facebook ตัวเจ้าเก่าค่ะเนาะตั้นเขียนแล้วก็มาสอนเขียนนั้นค่ะ อ๋อค่ะข้อหนึ่งค่ะเนาะ อาหอยมาพยักออม ลาหอยมาพยักจำลอม ออมลอม ข้อสอง พาหอยมาเพชรจำเตอพร้อม จาหอยมาเพชรจำนาจ้อม พร้อมจ้อม ข้อสาม ลาหอยมาเพชรหลอม ท่าหอยมาเพชรยักษ์ถ่อม หลอมถ่อม ข้อสี่ อาหอยมาเพชรจำออม ปาหอยมาเพชรจำปอม ออมปอม ข้อห้าห้าหอยมาเพชรจำนาห้อม ปาหอยมาเพชรจำนาป้อม หอมป้อม ข้อหก ห้าหอยมาเพชรจำนาห้อมห้าหอยมาเพชรหอม ห้อมหอม ข้อหนึ่ง ออมลอม ข้อสอง พร้อมจ้อม ข้อสาม หลอมถ่อม ข้อสี่ ออมปอม ข้อหก หอมป้อม ข้อหก หอมหอม ข้อหนึ่งในกล้ามขาเนาะ ออมลอม พร้อม พร้อม จ้อม ข้อสาม ออมลอม ข้อสี่ หอมปอม ข้อห้า หอมปอม ข้อหก หอมหอม ข้อหนึ่งในกล้ามขาเนาะ ออมลอม ข้อสอง พร้อมจ้อม ข้อหก ออม หลอมถ่อม ข้อสี่ หอมปอม ข้อหก ข้อห้า หอมปอม ข้อหก หอม หอมหอม อ๋อค่ะมาส่งกูก็ค่ะเนาะอ๋อค่ะเพราะว่าพม่าหาเนาะเนี่ยก็อย่าไปลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ค่ะเนาะอ๋อค่ะยินดีครับตอนกูก็กดตีกดแลนค่ะเนาะอ๋อค่ะมาส่งค่ะ